พาณิชย์เล็งเห็นถึงความสำคัญของเทศกาลถือศีลกินเจ จัดลดราคาสินค้าในเทศกาลกินเจ อิ่มบุญราคาประหยัดจับมือกับพันธมิตรต่างๆ ทางห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ ห้างท้องถิ่น ตลาดกลางและตลาดสดต่างๆ กว่า ยี่สิบ ตลาด ลดราคาสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลกินเจ มาจำหน่ายให้กับประชาชน ตั้งแต่วันที่ สามถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเมนูราคาประหยัดในราคา สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทเท่านั้น จำนวน เก้า วัน สามารถลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท กระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวม สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท พร้อมตอกย้ำสินค้า ห้ามขาดห้ามแพง เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ ตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์
ครับผม เนื่องจากเทศกาลกินเจนะครับกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ดำเนินการในการ ลดราคาสินค้าให้ประชาชนได้ ได้ฉลองในการเทศกาลกินเจนะครับการกินเจเนี่ยก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งในการลดละเลิกไม่ฆ่านะครับก็จะทำให้เราจิตใจผ่องใสระหว่างกินเจเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยนะครับสำคัญไม่ใช่เฉพาะไม่กินแต่ผักอย่างเดียวต้องทำจิตใจให้ให้มีกุศลจิตด้วยก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นสิ่งที่เป็นจิตใจที่ดีสำหรับตัวเองกระทรวงพาณิชย์เราส่งเสริมเรื่องนี้ครับแล้วก็เห็นว่าเป็นความจำเป็นที่มีประชาชนไทยที่ทานเจกันมากนะครับเราได้ทำโปรเจกต์โครงการนี้สามารถลดค่าใช้จ่ายได้ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบล้านเลยนะครับ เรามีการคำนวณว่าเทศกาลกินเจนี้กระทรวงพาณิชย์ลดได้เจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาทกระตุ้นเศรษฐกิจได้ สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้เห็นคือตอนนี้เพราะเศรษฐกิจค่อนข้างแย่การที่จะต้องช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจหรือมีเรื่องอะไรก็ตามที่ช่วยเหลือประชาชนได้ ซื้อสินค้าที่ราคาถูกลงได้แล้วก็มีการค้าขายที่คล่องตัวนะครับเราก็อยากเห็นให้มันเกิดขึ้น มามาที่เยี่ยมตลาดยิ่งเจริญนี่ก็เห็นเอาคนคึกคักนะครับเห็นแม่ค้าขายของกันเยอะมี section ของการ ขายสินค้าเจโดยเฉพาะมีการตั้งสินค้าเจจำนวนมากนะครับหลายๆห้างร้านก็ผลิตสินค้าออกมาเพื่อเจโดยเฉพาะเป็นเรื่องดีครับเป็นเรื่องดีก็อยากให้เทศกาลกินเจนี้ให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็มีใจเป็นธรรมะมีความลดละเลิกนะครับไม่ต้องฆ่าสัตว์ในช่วงนี้ก็ ผมก็หวังอย่างนั้นนะครับขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับเออไม่มีครับแล้วเออเมื่อกี้เช็คแล้วในในหลายที่นะครับเขาบอกว่าราคาไม่ไม่ไม่แพงไม่ขาดยืนยันนะครับกระทรวงพาณิชย์ โดยหลักเนี่ยห้ามขาดห้ามแพงทุกทุกจังหวัดเลยนะครับแม้ว่ากระจับจังหวัดที่มีน้ำท่วมเองเนี่ยห้ามขาดห้ามแพงใครมีปัญหานะครับโทรมาได้ที่กระทรวงพาณิชย์นะครับสายด่วน หนึ่งอะไรนะ หนึ่งห้าหกเก้า นะครับกระทรวงพาณิชย์แจ้งได้นะถ้าใครถ้าใครขายของแพงนี่โดนปรับติดคุกด้วยนะครับขอขอไม่ได้ไม่ได้ขู่นะครับพูดเรื่องจริงมีกฎหมายรองรับครับผมครับ